Galaxy Ai ฟีเจอร์ Summarize เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ใช้สรุปบทความเนื้อหาบนเว็บไซต์ของ Samsung Galaxy AI ซึ่งยอมรับมากเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่สามารถสรุปเนื้อหายาวๆ สรุปออกมาเป็นหัวข้อง่ายๆ ได้ตรงจุดและประหยัดเวลามากๆค่ะ เวลาที่เราอ่านข่าวหรือหาเนื้อหาในเว็บไซต์นะคะ มันก็สามารถสรุปให้ได้ตรงจุดซึ่งมันเจ๋งมากค่ะ ตัวนี้จะอยู่ในเบราว์เซอร์ของ Samsung Internet ค่ะ ถ้าเราเปิดขึ้นมานะคะ ไม่เห็นสัญลักษณ์ AI ที่เป็นรูปดาวค่ะ เราสามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะคะ
กดคะ
ไปที่ 3 ขีดด้านล่างค่ะ จะเห็นรูปแบบเมนูนะคะ ปรับแต่งเมนู จะเห็นสัญลักษณ์ตัวรูปดาวค่ะ
ค่ะ
AI ค่ะ เราสามารถปรับแต่งเลือกรูปแบบเมนูเครื่องมือต่างๆนะคะ มาไว้ตรงแถบ taskbar เพื่อให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้นค่ะ เมื่อเราเปิดเบราว์เซอร์ Samsung Internet ขึ้นมา ก็จะเห็นสัญลักษณ์ AI ที่เป็นรูปดาวค่ะทำให้เราสามารถใช้งานสะดวกขึ้นค่ะ เราลองมา test อ่านข่าวนะคะ ซึ่งเนื้อหาข่าวเยอะมากหลายหน้ากระดาษ เพียงแค่เรากดสัญลักษณ์ AI AI ก็จะสรุปเนื้อหาให้ซึ่งมันเลิศมาก
สรุป
ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบละเอียดหรือว่ามาตรฐาน เราเลือกแบบมาตรฐาน AI ก็จะสรุปเป็นหัวข้อหัวข้อให้ซึ่งมันดีมาก และยังสามารถแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย
และยัง
สามารถแปลเป็นภาษาอื่น ๆ ได้อีกมากมาย ตามที่เราต้องการนะคะ
จากเนื้อหายาวๆ กดสรุปออกมาได้ตรงประเด็นและสั้นๆ จับใจความได้ง่ายๆ ตามนี้เลยนะคะ